ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับก็คือโครงไก่ครับ ต้องบอกว่าหาซื้อได้ไม่ยากตามตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตมีนะฮะและราคาไม่แพงครับ ที่เรามีโครงไก่เพราะว่าเราจะทำน้ำสต๊อกครับ จริงๆแล้วนะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ อาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่แทบจะไม่มีอะไรที่ใช้น้ำสต๊อกเลยนะครับ นอกจากแกงจืด แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับ ว่าเวลาที่เราทำอาหารที่บ้านในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เราทำมากกว่าอาหารไทย อาจจะเป็นอาหารจีน หรือว่าอาหารฝรั่งมากมายที่ต้องใช้น้ำสต๊อกนะครับ น้ำสต๊อกเนี่ยทำไม่ยากอาจจะใช้เวลา แต่คุณเนี่ยก็สามารถทำน้ำสต๊อกควบคู่ไปกับการทำอาหาร หรือการทำเมนูขนมในครัวที่ใช้เวลานานใช่ไหมครับ ในระหว่างที่เราทำเมนูนั้นๆ เราก็ทำสต๊อกไปด้วยได้อ่ะเดี๋ยวเรามาทำสต๊อกกันเลยดีกว่าครับ ตัดไขมันส่วนเกินที่โครงไก่และก็เล็มหนังไก่ออกนำโครงไก่ไปล้างทำความสะอาด ใช้กระดาษซับให้แห้งดี สับโครงไก่ให้เล็กลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงในหม้อกับน้ำ4 ลิตรครับ ล้างทำความสะอาดเอาเศษดินที่ติดตามรากของผักชีออก ทุบเล็กน้อยแล้วก็ใส่ตามลงไป หลังจากนั้นจึงตามด้วยหัวหอมใหญ่อีกมากมายครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยจุดไฟครับ เดี๋ยวพอน้ำสต๊อกของเราเดือดนะฮะ เราก็ค่อยๆช้อนฟองเรื่อยๆ แล้วก็ลดไฟลงต่ำเคี่ยวสต๊อกประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ ว่าผมได้น้ำสต๊อกไก่หม้อเบ้อเร่อเลยครับ หลังจากนั้นง่ายๆครับคุณผู้ชม เราก็กรองเก็บเอาไว้ใช้นานๆครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าคุณอยากจะเก็บไว้ใช่ไหมฮะ โดยการแช่เย็นธรรมดาเนี่ยแนะนำว่าควรจะทิ้งให้เย็นก่อนที่จะนำไปแช่เย็นนะครับ หรือว่าถ้าเผื่อจะแช่แข็งเราก็อาจจะใส่ถุงพลาสติกนะครับ แยกไว้เป็นสัดส่วนเท่าที่เราต้องการจะใช้ แต่ละครั้งที่เราใช้เราจะได้ไม่ต้องละลายน้ำแข็งทั้งหมดพร้อมๆกันนะครับ และนี่ก็คือน้ำสต๊อกไก่ครับ หัวใจความอร่อยของเมนูหลายๆเมนูครับ